แนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ไม่โกงเครดิตดีมาก รับประกันได้เลย แถมยังราคาถูกเริ่มต้นเพียงห้าสิบ บาท ชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ไอ ดี มีเยอะมาก ลงขายทุกวัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปดูคลิปกันเลย
โดดเฮ้ยได้โอ้โห มาดิเพื่อน เตรียมโดดฮะโดด ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะอัพให้ถึงเลเวลสิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า coin นะที่เราจะ สามารถเอ่ออัพเลเวลของฮีโร่ได้นะครับ อันนี้เป็นฮีโร่ Grakk นะฮะ ดูว่าเลเวลสิบแล้วมันจะโหดขนาดไหนนะ มาใกล้เสร็จแล้ว โอเค let's go เฮ้ย ดู map แล้วโอ้โห เท่มากๆเลยนะฮะ map นี้ รู้สึกว่าจะเฮ้ยโจ๊กเกอร์มันยิงได้สอง เราโดนไปแล้ว เราต้องดึงให้โดนนะฮะ รู้สึกว่า skill สองนี่ โอเค ดูเหมือน skill นี้จะกดโดยที่เราเดินได้แล้วนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องหยุดนะฮะ คือกดแล้วแบบ เดินต่อได้เลยนะ skill หนึ่งก็เดินแล้วกดได้เลย ฟึบ โอ้ย ดึงทะลุ <laughs> ดึงทะลุด้วย โอ้ my god ulti ก็เดินได้นะฮะ ใช้แล้วเดินได้โหดมาก โอเค เดี๋ยวเราจะออกเป็นเดกิสนะไปลด cooldown เราต้องใช้ skill ละเกมนี้ สำหรับตัว Grakk นะฮะ ไม่โดน ดึงนี่สุดหน้าจอเลย ไกลมาก ตอนนี้เราอัพได้สองเลยนะครับ ตันไป ฟึบ ไม่โดนสักตัวฮะ ดูเทลโหยิงฟรีฮะทีมเรา ทีมเรากดแล้ว มูลาดมา ใกล้เลเวลสี่แล้วนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ถ้าอยากจะแบบให้เท่นะ skill สองดึงไปนี่แบบซิกแซกแบบดึงมาสองตัวได้อะไรอย่างงี้ เท่มากนะ ถ้าทำอย่างนั้นได้ โดดโอ้ยได้ โอ้โห มาดิเพื่อน นั่นแหละ โอ้โห เยอะ อืมสวย แพนด้า เฮ้ย เมื่อกี้ผมดูได้เยอะมากเลย เฮ้ย ได้เฉย เออ ระเบิดตัวครั้งที่สองฮะ ปล่อยนกสามตัวยังไม่เท่าไหร่นะ ยัง ยังไม่แบบสุดพอ นะครับ อันนี้ผมอัพเต็มแล้วนะ ตาหนึ่งนี่จะได้ประมาณ สี่พัน ห้าพัน คอยนะฮะ ลองเล่นดูแล้วกัน ลองมาอัพฮีโร่ นักมวยโหดนะ โหมดนี้ เดี๋ยวใกล้มาแล้วครับ โหมดนี้เนาะ ไม่เกินปีนี้หรอก ดึงทะลุด้วย โอเค สูบสกอร์ <laughs> แย่งสกอร์เพื่อน เฮ้ย ลืมบอกไปนะครับว่ามีสัตว์ใหม่ด้วยนะ เป็นมังกรนะฮะ นั่นไง ตายไปละ นาคอส นาคอสคิวมังกร มังกรสัตว์ใหม่ฮะ ดูด คาเทลเรา อย่าหนี อย่าหนี ดึงมา โอ้โห ดึงทะลุได้เลยฮะ โอเค skill สองดึงทะลุถือว่าแจ่มเลย เดี๋ยวเป็นเวทนะครับ เดี๋ยวไว้หนืดบ้าง เวลาตัน <laughs> skill เวทนี่หนืดเลยนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค โจ๊กเกอร์นี่ skill แบบหนึ่งยิงได้สองลูกเลยนะฮะ missile นี่โดน หลบดีจังอเลสเตอร์ ตายไปอีกแล้วฮะ นาคอสคิวยอน เล่นบนสองตัวฮะ ทันไหมเนี่ย โอ้ย ดูด ยอนจะไปไหน ยอน อึ๊บ โอเค <laughs> สวย เออ อุ้ย ไม่มีอันติแล้วนะฮะ โอ้โห เยอะมาก ดึงมีอีกสักรอบนึงนะฮะ โอเค ไม่รอด โอ้โห มาเยอะฮะ เลนบนเยอะมากเลย ถามว่ามีกระตุกไหมมีบ้างนะฮะ มีนิดนึง มันจะกระตุกเรื่องของแบบแมปนี่แหละ ใหญ่เกิน ตายเท่าแล้วเกือบเท่าแล้วอีกหนึ่งตัว ดึงมา ได้เฉย ดูด ดูด ยอนไปไหน ยอน โอเค ตาย double kill ไปได้ของเทวนัสนะฮะ เดี๋ยวเลี้ยงให้เทลเกิดแป๊บหนึ่ง เคได้ของแล้ว ชิปเดอะล็อต ดูความถึก ต้องดึงแล้ว โดดอีกที โอเค แพนต้านี่ตันสองทีนะอันติ นักมวยมันหลบดีจัด ระยะประชิดเท่านั้นแหละฮะในโหมดนี้ เฮ้ย กระตุก เมื่อกี้กระตุกฮะประมาณนั้นแหละเฮ้ย ช่วยเพื่อน โอ้โหดู ดูดสาม ดึงโอเค เพื่อนได้ ลิงมาลิงมา โอ้โหสวย เอาลิงดิ ปึ๊บนั่นแหละ <laughs> ได้ลาดอีกแล้ว เจ็บตัวแล้วฮะ ชื่อได้ฮะอันนี้แทงอะ แทงคิว ใช้ได้ไหมเฮ้ยใช้ได้ด้วย อันติเราใช้ skill สองได้ฮะ มันจะดูดนิดนึงนั้นดูดแป๊บเดียว โอเคทีมเราน่าจะกดได้ ดึงมา โดนมาเฮ้ย triple kill ไปด้านของเทลนัสนะฮะ ผมมาสังเกตแพนด้าแล้วมันมันผิวจริงๆว่ะหมดนี้ เกาะเพิ่มตลอดเลย ลองดูดดิ ยังดูดได้อยู่นะฮะ ขนาดโดนตันแล้วนะเนี่ย มีอะไรหยุดได้ไหมเนี่ยเทล ฟึบไม่ไปว่ะเฮ้ยดูหนึ่งโอ้โหสามสามที แตกฮะ เลือดเราเพิ่มมาจากไหนเนี่ย ได้ชิวแล้ว ดูดได้ไหมเนี่ยดูด ตัน เอ้ยเอ้ยดึงสวย ถอยถอยถอย เดี๋ยวออกเป็นของซับ ของเพิ่มเกาะนะ ไว้ช่วยตัวเองอย่าคิดลึกนะ เพื่อนคงถึกหมดละ อย่านะเว้ย สวย ดึงมาไม่โดน ถ้าคีปมานิดนึงนะฮะ ขอสักทีได้ไหมเนี่ย ตายซะก่อน ยอนโหดมาก ส่วนมากแครี่มันจะจะโดน พวก ลิงนี่แหละถ้าโหมดนี้นะ ลิงนี่แม่งโหดนะโหมดนี้บอกเลย ลิงแพนด้านี่แหละท่านผู้ชม ผิวมาก นาคอสนี่ไม่ค่อยเนาะ นาคอสนี่แบบแค่อันติหนีเร็วเฉยๆ ไม่ต้องเอาสักป้ามานาคอส มาการแล้ว ไม่ทัน <laughs> เร็วมาก อันติใหญ่ขึ้นใช่ได้ข่าว ไม่โดนแล้วมูหลาด ขอดึง ปึ๊บ โดน โอเค เหลือสองเหลือหนึ่งตัวฮะ ฝั่งตรงข้ามเหลือหนึ่ง เหลือบัตเตอร์ไฟ <laughs> น่าสงสารวะ เราไปเอาสีผมมาจากไหนวะเนี่ย โอเค มีให้ดึงก็ดึงฮะ ป้อมถึกจัง กลับมาไหมลิง ไม่กลับ มาแล้วกดแล้วกดป้อมแล้วเพื่อน เตรียมดูดฮะดูด โอ้โหดู โอ้ยแพนด้ามานั่นแหละสวยแตกสอง สามโอเคเหลือสอง เมกะคิวเป็นทางด้านของยอนฮะ โอ้โหยอนยิงสองทีตายมายังไง ปึ๊บปึ๊บแตกแตก <laughs> โอเคชนะ โอ้ ลองไปเล่นดูก็ได้นะฮะในเซิร์ฟ beta เนี่ยเตรียมเข้าเซิร์ฟหลักเร็วๆนี้มันมากหมดนี้ เอ่อเอามาขย่มเน็ตกันนะหมายถึง เอามาทำลายเน็ตนะ <laughs> มันจะมีช่วงกระตุกนิดนึงเนาะ กระตุกเรื่องของ ไม่เสถียรบ้างคือมันเล่นเยอะไงยี่สิบคนภายใน map อะคิดดูดิ นะฝั่งละสิบคน ช่องออกของก็ประมาณเก้าช่องถ้าจำไม่ผิด เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Grakk เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะจะให้เล่นตัวอะไรเนี่ยบอกมาได้เนาะบ๊ายบายครับ
I'm like, hey, what's up?